วันนี้นะคะคำถามสุดฮิตค่ะนะคะ ที่ถามคุณลี่มานะคะ ที่ร้านนะคะจะมีสองสูตรนะคะ มีสูตรมะพร้าวค่ะนะคะ และก็สูตรเคราตินนะคะ ที่ร้านจะมีแค่สองสูตรนะคะ สูตรเก่าทั้งหมดไม่ได้เอาเข้ามาค่ะ ที่ร้านจะเอามาเฉพาะเกรดนะคะ High Quality นะคะ เกรดตลาดล่างหรือคุณภาพต่ำไม่ได้เอาเข้ามานะคะ ร้านคุณลี่เอาเข้ามาเฉพาะเกรดคุณภาพสูงนะคะ ฉะนั้นน่ะของแถมจัดเต็มค่ะนะคะ โอเคนะคะ ลูกค้าถามว่าคุณ Cholly พี่จะเลือกสีไหนดีนะคะ ระหว่างมะพร้าวกับเคราตินนะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ มะพร้าวจะเห็นคลิปคุณ Cholly นะคะ เยอะมากนะคะ เคราตินเป็นสูตรใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเก่า ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ ความแตกต่างก็คือนะคะ ฟังดีๆนะคะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยนะคะนะคะ ความแตกต่างก็คือสูตรมะพร้าวอะตอบโจทย์คนผมเส้นใหญ่นะคะ ผมแข็ง ผมหนา ผมหยักโศก ผมแพ้หงอกกรรมพันธุ์นะคะ ผมผู้ชายนะคะ แล้วก็ผมผู้สูงอายุ อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง มะพร้าวตอบโจทย์ใครนะคะ มะพร้าวนี้ตอบโจทย์คนผมเส้นแข็ง ผมเส้นหนา ผมหยักโศก หงอกกรรมพันธุ์ แพ้หงอกนะคะ เหมาะกับผู้ชายผมเส้นแข็ง ผู้สูงอายุที่ผมเส้นแข็งนะคะ ตัวนี้จะเห็นผลลัพธ์ค่อนข้างเร็วนะคะ ตัวนี้หมักไม่เกิน ยี่สิบ นาที อ่ะ ผลลัพธ์เปลี่ยนจากผมหงอกเป็นผมดำนะคะ ตัวสูตรนี้จะเห็นผลลัพธ์เร็วนะคะ ต่อไปเคราตินนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เน้นบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมให้เปล่งประกายเงางาม เคราตินคือตัวที่ไปเคลือบเกล็ดผมนะคะ ไปบำรุงผมเชิงลึกนะคะ ได้งานผมแบบสุขภาพดีนะคะ ผมแบบเปล่งประกาย ผมแบบเงางาม ผมแบบนุ่มนะคะ ตัวนี้นะคะจะต้องหมักทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นาทีค่ะ ผลลัพธ์จะเปลี่ยนจากผมขาวเป็นผมดำ จะเปลี่ยนจากผมหงอกเป็นผมดำทันทีนะคะ ทั้งสองสูตรนะคะ ในตระกูล เอาใช่ค่ะ ในเครือของ MOKERU นะคะ จะปิดหงอกสนิทหมดเลย แต่อยู่ที่ว่าคุณชอบสูตรไหนนะคะ คุณ Cholly ใช้สูตรไหน ชนเป็นคนที่หนีบผมบ่อยรายวันนะคะ เป็นคนหนีบผมบ่อย สระผมบ่อยนะคะ แล้วก็โกกคนบ่อยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ให้เลือกใช้สูตรเคราตินเท่านั้นค่ะนะคะ อ่า ที่คุณลี่ทำนี่คือเป็นสูตรเคราตินนะคะ เป็นคนที่หนีบผมบ่อยมากนะคะ และหนังศีรษะแห้งแตกปลายนะคะ เพราะหนีบผมบ่อย ก็เลยต้องใช้เคราตินบำรุงไปในตัวนะคะ แล้วก็เคราตินอ่ะทำให้ผมนิ่มนะคะ ไม่พันกัน ผมจะแบบแววสุขภาพดีนะคะ สูตรนี้จะเลอะน้อยกว่าเพื่อน น้อยที่สุดนะคะ สูตรนี้จะเวลากดจะเป็นสีดำนะคะ สูตรนี้เวลากดจะเป็นแชมพูสีขาวออกครีมนะคะ ตัวนี้ห้ามกดเพลินมือนะคะ สูตรนี้จะกดง่ายนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำใสเวลาที่คุณทำอ่ะอย่ากดเข้าไปเยอะ หลังจากที่คุณโกกทั้งหัวแล้ว ให้พ่นน้ำอะค่ะ แล้วใช้หวีอัด ไม่ใช่ไปเติมแชมพูซ้ำนะ เพราะสูตรนี้มันกดง่าย มันกลิ่นหอม มันแบบ luxury เนาะ มันแบบพรีเมียมนะคะ คุณก็ใช้น้ำฉีดแล้วก็ใช้หวีอัด แล้วก็หมักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แต่สูตรเนี้ยมะพร้าวจะเห็นผลลัพธ์เร็วนะคะ ตอบโจทย์คนผมเส้นแข็งนะคะ ผมเส้นหนานะคะ สูตรนี้จะมีสีดำค่อนข้างเยอะนะคะ สูตรนี้พยายามใช้สำลีชุบน้ำเช็ดตอนที่ทำเลยนะ อย่าปล่อยให้แห้งแล้วมาเช็ดนะคะนะคะ เอาเป็นว่านะคะ ถ้าคุณชอบสูตรไหนนะคะ แนะนำว่าให้เอาไปลองสองสูตรเลยนะคะ มันดีคนละแบบนะคะ มันดีคนละแบบอะ แต่มันปิดหงอก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ สูตรสีดำนะคะ ร้านคุณชลลี่ ถ้าคุณทำแล้วไม่ดำนะคะ ยินดีโอนเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ เฉพาะสูตรสีดำนะนะคะ อ่ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าผู้หญิงนะคะ ผมเส้นเล็กนะคะ ผมธรรมดานะคะ ผม ผมธรรมดานะคะ ผมหยักโศก ผมหยิกได้หมดตัวนี้นะคะ แต่มันบำรุงไปในตัวนะคะ ถามว่าคุณที่ชอบสูตรไหน ชอบทั้งสองอันเลยนะคะ อันนี้เห็นผลลัพธ์เร็ว แต่อันนี้ผมโคตรนิ่มนะคะ ผมคุณภาพดีนะคะ ตัวนี้ระวังนะ ห้ามกดเพลินมือนะ เพราะว่ามันหอมนะคะ แล้วก็ผมมันแววนะคะ มันดีคนละแบบนะคะ เลือกให้เหมาะกับกับปัญหาของผมคุณนะนะคะ เพราะผมคนเราแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ